สนับสนุนโดย ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ซิมมือถือใหม่
กลับมาในช่วงที่สองของรายการเราครับในช่วงบรรยากาศที่กำลังจะมีวันหยุดยาวเชื่อว่าหลายต่อหลายคนไปเที่ยวก็มีความสุข บางคนไม่อยากไปเที่ยวเพราะติดละครบางคนอยู่บ้านไม่ต้องกังวลมีละครสนุกให้ดูโดยเฉพาะละครช่องสามตอนนี้แม่ครัวคนใหม่จันทร์ถึงศุกร์หนึ่งทุ่มตรงถึงสองทุ่มเป็นละครที่เรตติ้งดีมากๆดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มีอะไรเยอะมากในละครเรื่องนี้คนชอบกันมากๆและมีกิจกรรมของละครเรื่องนี้ด้วยจะเป็น cover จะเป็น create new look จะเป็นเรื่องของการมาติดไฝเหมือนกับนางเอก เราอยากให้คุณผู้ชมไปร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้จริงๆนี่คือกิจกรรมของละครแม่ครัวคนใหม่ครับ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งละครของทางช่อง สาม ที่ได้รับกระแสตอบรับดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับละครเรื่องแม่ครัวคนใหม่ ที่เมื่อวันก่อนที่ผ่านมาได้จัดกิจกรรมภายใต้ชื่อ แม่ครัวคนใหม่ติดไฝพารวย กับการแปลงโฉมไม่ว่าจะเป็น Makeover Cover Create New Look รวมถึงการติดไฝบนใบหน้า ที่เปิดโอกาสให้แฟนๆละครและผู้ที่สนใจ มาร่วมประชันความสวยเก๋แบบไฝในแบบฉบับที่ตนเองมั่นใจ ซึ่งงานนี้ได้รับเกียรติจากผู้จัดละคร และนักแสดงนำมาร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินการแปลงโฉมครั้งนี้ด้วย นำทีมโดยผู้จัดละครอย่างคุณอุพัชนี พร้อมด้วยทีมนักแสดงอย่าง ออกัสวชิรวิทย์ น้ำฟ้าธัญพัฒน์ สิงโตสกลรัตน์ มิ้นท์นวิดา ไอซ์อธิชนัน และพีทพล บอกเลยว่าสนุกสนานมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะนอกจากผู้แข่งขันที่ได้ส่งผลงานเข้ามาร่วมสนุกกันจากทั่วประเทศ มีเพียง หก คนที่ได้รับการคัดเลือกให้มาพรีเซนต์ตัวเอง ภายในเวลาจำกัดต่อหน้าคณะกรรมการ งานนี้บอกเลยว่าไม่มีใครยอมแพ้ใครเลยทีเดียวค่ะ
หัวใจเราตรงกัน อาจเป็นเพราะ
สนุกมาก ทุกคนมาแบบเหนือความคาดหมาย นึกไม่ถึงถึงขนาดมีคนลงไปนาบกับพื้น
โอ้โห แต่ละคนคือมีความมีจุดเด่นที่ไม่แพ้กันเลยค่ะ เลือกยากมากค่ะ คือแบบเครียดอะเมื่อกี้คือหันมองหน้ากันว่าเอาไงดีเอาไงดี
ก็หนักใจเพราะว่าทุกคนเขาแตกต่างกันหมดเลยครับ คือเขามาคนละแบบแล้วมันเป็นอะไรที่เหมือนมันเหมือนต้องเลือกมันเลือกไม่ได้หรอกบางครั้งอ่ะ คือเราก็เลยดูจากว่าสิ่งที่เขา present ความหมายที่มันเหมือนความหมายความตั้งใจของเขา ว่าแบบเหมือนแบบมันมันตั้งใจมากแค่ไหนอะไรเงี้ยฮะ
ดูรูปก่อนนะครับความแตกต่างอะว่าว่าเปลี่ยนไปเยอะไหมแล้วก็มาดูอีกทีก็คือตอนที่เขา
เออ
present ตัวเองเลยว่า มันเซอร์ไพรส์เราเองโดยอัตโนมัติอะครับมันว้าวอยู่ดีมันก็เอ้ยเขาทำอย่างนี้ขึ้นมาเหรอเนี่ยแล้วแบบเอ้ยมันถูกใจเราเราผมก็แล้วผมให้คะแนนง่ายมากให้แบบให้ให้ให้
คนไหนทำการบ้านน่ะทำการบ้านดีๆอ่ะ
ใช่ผมก็ให้ให้ให้ชอบใครก็ให้ให้ให้เลยครับ
ดูรูปก็ว่าพีคแล้วคือเจอตัวจริงพีคเข้าไปอีก แล้วตอนแรกก็ตั้งใจกันไว้ว่าเฮ้ยเราจะตั้งเราจะต้องให้คะแนนแบบมีสตินะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะยากมากนะสำหรับ
สายกด
สิบเอ็ด คน ไปไปมามาตั้งมีสติไม่ได้เลย เพราะว่าทุกคนทำดีมากตั้งใจกันมากเลยอ่ะ
ขอบคุณผู้ร่วมแข่งขันทุกคนเลยไม่ว่าที่ได้มาเจอกันในวันนี้หรือว่าอยู่ทางบ้านแล้วก็ไม่ได้เจอกันอะนะคะ ดีใจมากที่ที่ได้เจอทุกๆคนแล้วก็ได้ร่วมสนุกกัน ก็ฝากละครหนูด้วยนะคะ ฝากด้วยเยอะ
ได้เข้ามาทำให้โลกทั้งโลกของฉันเปลี่ยนไป
ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องขอแสดงความยินดีผมไปเจอน้องสาวอยู่สองคนคือสโนว์พลอยและมินมินเพิ่งได้รับรถจากรายการเกมแจกรถเขาจะว่าคันนี้เป็นคันที่สี่แล้วขอบคุณมิตซูบิชิและท่านประธานกรุณามามอบรถให้กับสองสาวนี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องสโนว์พลอยและน้องมินมินด้วยนะครับผู้ที่เข้ามาเล่นเกมในรายการเกมแจกรถอยากทราบความรู้สึกของสโนว์พลอยครับ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจแบบมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้รถตั้งคันหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดไม่มีเกมแจกรถนะคะ ก็จะไม่มีรถคันนี้ให้เราสองคนค่ะ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ครับผมมินมินนะครับ
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้รถจริง ๆนะคะ ก็ ดีใจมากๆเลยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถโชคดีแบบนี้ได้ตลอดเดือนเมษายนนี้กำลังจะหมดซีซั่นของเกมแจกรถแล้วแต่ว่าเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนพิเศษเราจะมีเกมแจกรถซัมเมอร์ดำเนินรายการโดยน้องโบธนากรสนุกแน่ๆเพราะเขาจะไปถึงที่ไปหาคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆบ้านอาจจะเดินออกมาแล้วเจอรายการเกมแจกรถไปร่วมชมกันไปร่วมดูกันและเข้ามาร่วมสนุกในรายการนี้ก่อนหมดซีซั่นสำหรับเกมแจกรถซัมเมอร์ในเดือนเมษายนนี้ขอบคุณที่ติดตามชมรายการนี้และขอแสดงความยินดีกับสโนว์พลอยและมินมินอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือเกมแจกรถที่ทำแค่เดือนเดียวจะหมดซีซั่นนี้แล้วนะครับเกมแจกรถซัมเมอร์ทุก วันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาแล้วดูว่าใครจะได้รถคันต่อไปของเราส่วนช่วงหน้าใครเป็นแฟนกัฟพลาดไม่ได้เด็ดขาดเรามีกิจกรรมของกัฟและแฟนๆของกัฟเยอะแยะมากมายผมเชื่อว่ารอช่วงหน้าอยู่สักครู่หลังโฆษณาใน Star Network ครับ